โอเค อือตัวแตก โอเค ทุบทุบทุบโอเค ป้อมปืน โอ้โห ทุบตะโกนทุบกับป้อมปืน โอเค เราเข้ามาดู Battle Pass ครับผมว่ามันมีอะไรบ้าง โอเคอู้นี่ไง เอลวิสอือหือ แล้วแบบชุดอย่างตึงเปียะ โอเคครับผม เราจัดมาแล้ว เอลวิส
Buckle up.
ลืมติดตามเพจมิวนะครับผม เพจ Meow Disk ก็มีแมวครับ
Welcome to Quick Cash, where speed is the key to victory.
โอเค
The first team to stash enough cash will reign supreme.
ส่วนเพื่อนจะ ไปจุด B ก่อน ตามเพื่อนไปครับ
As Scotty said, it's time to dash, cash, and hopefully not crash.
โอ้เพื่อนทุบแล้ว โอเคเราทุบตามตุ้ม โอ้พัง อุ้ยเราเจอเราเจอ โอเค อือตัวแตก โอ้โหเอลวิส
It's on, Scotty. We've got our first elimination.
เอลวิสจุ่ม
The action is sure to ramp up now.
ว้าว เฮ้ยชิบหายแล้ว
Get ready for some heart-pounding action.
โอเค โอเคเราทุบ อีกทีเดียวเออได้อยู่
The tough shells are taking a crack at opening Vault one.
อุ้ยเอา โอ้มัน เพื่อนตุย โอเค เพื่อน ระวัง เราโอ้โอ้เด้งเด้งโอเคเราชุบเพื่อนก่อนครับ โอเคเราเห็น
The tough shells have started our first cash out.
ศัตรู
No cracks in that strategy.
โอ้ยเหมือนคนจะเอาเงินไปเข้าโอ้เพื่อนตุยอีกแล้ว เราชี้ไปก่อน
Enemy in there!
โอเคเราโอ้โหแม่งเดินชน ตู้แตก เก็บไปครับผมปะ
On top, we now have the tough shells.
มาแล้วมาทวงหนี้แล้วมาอื ออือทุบตูม
Contested left for the socialites.
ทุบ
Maybe not a good time to hobnob with the other teams.
โอ้ยติดติดติด ติดกล่อง โอเค โอเคทุบทุบทุบโอเคโอ้โห ชุบเพื่อนขึ้นมาครับ โอ้เพื่อนเราแบบ นอนอย่างเดียวเลยโอเคมาเพื่อน อุ้ย ป้อมปืนโอ้โหทุบตะโกนทุบกับป้อมปืน
Flamboyant mishap for the socialites.
โอเคเรายึดเรายึด
Time to trade those party shoes for combat boots.
เงินของเราตรง นี้ก่อน ไอ้ลูกหนี้เข้ามาโอ้โหลูกหนี้แม่ง จูบ โอ้ไม่ได้ เรากำลังจะยึดแต่โอ้โหไม่สำเร็จ
Toxic gas out!
The socialites are back.
กดยึดเลยเพื่อนกดยึดเลยกดยึดเลยโอ้โหเขาชุบเราก่อนครับผม ยิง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 เออได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหตุยก่อน
An astonishing reversal just now from the shock and awe.
เดี๋ยวเราต้องเกิด เรา ต้องเกิดแล้วแหละ
The Shocking and Awe looted a cash out.
มา ออกดีๆไม่ได้มันต้องทุบ เราหา โอ้โห
Rocket away.
โอ้โหมัน หมุนนิดเดียวครับผมเรา ขออนุญาต รีเลือดแป๊บนึง เหมือนเพื่อนเราจะยึดได้ อุ้ยผมไม่โดน เราถอยก่อน เราปาไฟ
Shock and Awe are playing for keeps. They've snagged the match's first cash out.
เราถอยเราหนีเราหนีโอ้โห
Raising a shield.
เราถอยครับผมเรารี เฮ้ยเหมือนเราจะยึดเงินคืนมาได้เราเพิ่งเราเพิ่งเห็น โอ้เพื่อนดีจัด โอ้เอลวิส เอลวิสคือ ลงไปนัวอย่าง เดียวครับผมไม่
Uh-oh, only one contestant left for the Tough Shells.
สนใจเงิน เพราะว่า รวยอยู่แล้ว เหมือนชุดนี้ก็กากเพชรแบบเต็มชุดเลยครับเฮ้ยมันโดน เพื่อนเรามาช่วยแล้วไอ้เหี้ยมันคนละตี้กันเพื่อนอยู่นู่นหนีก่อนอือ
R P G away!
ปาครับผม
Shielding! Hurry inside!
โอเค มันมันตามเรามา จะมีคนตามมาเราปาดักโอเคไฟไหม้ ทุบครับผม อือ
Tough Shells just made their return to the arena.
ทุบ ทุบอือได้อยู่ โอ้โหเขามาคนเดียว โอ้โหแม่งเอลวิสเอลวิสร่างผอม
Missile burn! Gas grenade out!
เหมือน ฝั่งเราจะ
The Socialites are pushing into Vault two.
รอ ให้เขานัวกันก่อน โอ้โหอยู่ ฉันอยู่สูง กว่า
Sending a rocket!
อนาคินอนาคินสกายเก๋อวอเก๋อ โอเคครับผมเหมือนเราต้องรอเงิน รอไปยึดดีกว่า ไปวิทย์มอง วิทย์โอเคครับผม สั่งมาจิ้มไปเอ้ากด โอ้ โอเคเหมือนจะไม่มีคนเก็บเก็บเงินงั้นเราตุ๋ยเลยแล้วกัน ปลา
Dome shield active!
เก็บทุบเราทุบเราทุบเราทุบโอเค โอเคทุบโอ้โหนิด เดียวมันมีอีกตีหนึ่งมาโอ้
The Shock and Awe lose another contestant, they'll get wiped.
โห เอาฝั่งนู้นก็มีเอลวิสเหมือนกันเหรอไม่ใช่ใช่ว่ะ โอ้มันฝั่งนู้นก็มีเอลวิสร่างอ้วนเหมือนกัน โอเคเพื่อนเราเก็บได้ โอเค เพื่อนเราจะนัวอยู่ เหมือนฝั่งนู้นเขาเอาเงินไปแล้วโอเคเราเกิด ไปดูเพื่อน ตรงนี้มันต้องทะลุไปได้นี่เออทะลุเข้าไปครับผม อือ โอเคทะลุได้ ทะลุได้ทะลุได้ โอ้ด้วยความ ความอ้วนของเอลวิสอือ โอเคเราทุบลงมา โอเคเราทุบลงมาว่ามันอยู่ด้านบน ขึ้นไม่ได้ป่ะเพื่อน อุ้ยอุ้ยไอวิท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 เอ้าไอวิทติด <laughs> โอ้โหมันปูนจะร่วงร่วงลงมาใส่ครับผมทำให้ติดซอก ก็เลยโดนอีกเอลวิทหนึ่งทุบเข้าไป โอเคอุ้ยล่วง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 
The socialites just jump-started a cash out.
โอเคเดี๋ยว เรา ยึดคืน โอ เค
R P G on roof!
เดี๋ยวเราไปยึดคืน
Shielding! Hurry inside!
เราปา
Focus fire!
ปาไฟไปโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ โอเคเราเห็นเราได้ อ๋อ เฮ้ยติดติดติดเอาติด อุ้ยติดติดอุ้ยติดโอ้โหแม่งติด
The remaining contestant on the tough shells needs to show some of that toughness now.
โอ้มันติดติดกล่องเอวิสมันอ้วนเกิน โอ้โหเหมือนเราจะตุยเราเรามีโอกาสอีกรอบหนึ่ง แต่ฝั่งนู้นเขานัวกันไปก่อนครับ โอ้แม่งตึกแม่งถล่มไปหมด เฮ้ยเพื่อนใจเย็น ใจเย็นเพื่อนโอเคมา ตื่นตื่น โอเคเหมือนให้เพื่อนจุ้งผมเราเรารี เดี๋ยวครับผมให้ทางนู้นเขานัวกันไปก่อน
This'll burn! Hold the fireworks!
เรายิงเพื่อนโอเคเฮ้ยเหมือนเพื่อนเรา ได้ครับผมเราได้ซิด เรา ปา
Shield, get inside!
เรายึด เรายึดครับผมเรายึด ได้ได้ โอเคได้ ถอยก่อนโอ้โห ด้านหลังเพื่อนเออได้อยู่ได้อยู่ยึดไว้ยึดไว้
C four ready. Charge is set.
โอเคโอ้โหเพื่อนตุย ชิบหายแล้วทันปะวะ หรือมันไม่ทันมันไม่ทันมัน ไม่ทัน ครับผมโอ้โหเรา
The clock has stopped, and what a match we've just witnessed.
ชนะ โอ้โหว้าว ก็ คือคนเราไปแอบตุยยึด
That's a wrap for now, and even though the battle was virtual, our contestants' newfound fame is real.
นี่ไงก็คือเบ่งกล้าม โอ้โหตื่นตื่น โอ้ชนะ โอ้ยทุบยับเลยครับผม คือมันตึงเปรี๊ยะก็แบบนี้แหละ <laughs> <laughs> โอ้ คือแบบอ้วนเกินแล้วแม่งไปติดซอก แม่งออกไม่ได้ โอเคครับผม โอ้ชุดแม่งดีจัด Battle Pass โอเคเดี๋ยวเราจะมี เราอยากได้กีตาร์ อยากได้กีตาร์ไปทุบ แต่เราติดใจชุดอันนี้ครับผม ชุด มะนาวต่างนุชครับโอ้โหดี ชอบโอ้โหชุดแม่งทำดี โอเค แล้วรอบหน้าถ้าเราเล่นถึง โอ้โหเวลแปดสิบเลยเหรอโอ้กี่ปีเนี่ย โอ้แล้วก็มีดูด มีรอยโดนดูด โอ้โหเต้เอวิสโดนดูดโอเคครับผมเดี๋ยวคุณเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Meow Disk ด้วยนะครับ เจอกันครับผม เอวิสเต้นหน่อยลูกหนึ่งสองไปปุ๊บ